แฟนถ่ายรูปไม่เคยถูกใจเลยค่ะ ทำยังไงดีคะ ถ่ายเอง ถ่ายเองเลยของพวกมึงอ่ะ ใครจะไปถ่ายถูกใจพวกมึงล่ะ ถ่ายเป็นพันเป็นหมื่นภาพ มึงไม่ชอบสักภาพ มึงบอกเขาถ่ายไม่สวย รูปนี้หน้าไม่สวย รูปนี้ยิ้มไม่สวย รูปนี้ตาไม่สวย รูปนี้เห็นสิว รูปนี้เห็นหัวเถิกหัวล้าน มันผิดที่ใคร มันผิดที่ตัวมึง เออ ไหนจะปัญหาเลือกรูปอีก ส่งรูปไปให้พวกมันเลือก มีอยู่สามรูปสองรูป อีมนุษย์ผัวเลือกรูปไหนปุ๊บ มึงเอาอีกรูป มึงถามทำไม ทีนี้คำถามคืออะไร คำถามคือ ถ่ายยังไงก็ไม่ถูกใจ แน่นอน มันจะถูกใจก็ต่อเมื่อพวกมึงเอาไปตัดต่อไปแต่งในแอป กูเนี่ยขี้เกียจจะพูดกับพวกมึงแล้ว บางทีเนี่ยเขาถ่ายเต็มที่เนี่ย เขาก็เครียด เขาก็พยายามดูให้มันดีที่สุด มึงบอกทำไมเขาไม่ยิ้มไม่มีความสุขเหรอ ถ่ายให้มึง ก็เขาเครียดอยู่ ถ่ายเสร็จต้องมาลุ้นต่ออีก มึงจะชอบไหมรูปนี้ ตรวจรูป ผัวมึงเนี่ยลุ้นเนี่ยอย่างยิ่งกว่าเข้าโรงพัก ตรวจจับพิสูจน์หลักฐาน นิดนึงเอาละด่าเขาละ ถ่ายเป็นพันเป็นร้อยไม่เอาสักรูป ชอบอยู่หนึ่งรูป ชอบอยู่สองรูป อืม เดี๋ยวกูตีด้วยกระโถนให้